ประชุมเยอะแต่งานไม่คืบหน้า คิดว่าปัญหาอยู่ที่อะไร
คำตอบมันก็อยู่ในคำถามอยู่แล้วไง ก็เป็นเพราะว่าประชุมเยอะไง งานก็เลยไม่คืบหน้า เอาจริงๆแล้วหลาย ๆ องค์กรอะหมดเวลาเยอะมากไปกับการประชุม คือหลายๆคนจะมองว่าเฮ้ยการประชุมเหมือนมันเป็นตัวร้ายใช่ปะประชุมเยอะเลยทำให้งานมันไม่เดิน จริง ๆ แล้วอะปัญหามันไม่ใช่ว่าประชุมเยอะแล้วงานไม่เดินเสียทีเดียวหรอก แต่มันเป็นเพราะว่าการประชุมเยอะ แต่มันเป็นการประชุมที่บางทีมันไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรอะไรแบบเนี้ยยกตัวอย่างเช่นเราลองสังเกตว่าในที่ประชุม มันจะมีคนที่แบบพูดในที่ประชุม initiate ยกมือ participate ในที่ประชุมแค่ประมาณ สามถึงสี่ คน นอกนั้นอาจจะเอาโน้ตบุ๊กมานั่งทำงานนั่งไถมือถือดู feed ฟังไปเรื่อยๆ หรือแย่ที่สุดคือบางคนอยู่ใน meeting อยู่ในประชุมนั้นนะไม่ได้พูดอะไรสักคำตลอดระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงก็เป็นไปได้เหมือนกันเนี่ยมันเป็นตัวอย่างของการประชุมที่มันไม่ effective มันทำให้คนเราอะเสียเวลาไปกับการประชุมเยอะมาก เพราะว่าถ้าเราเข้ามาในที่ประชุมแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากฟังเอาจริงๆถ้าเป็นพี่อะพี่จะบอกน้องๆคนนั้นว่า you ไม่ต้องเข้าประชุมหรอกไปฟังย้อนหลังเอาก็ได้เอาเวลาไปทำงานเถอะแล้วทุกอย่างมันจะเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ก็ลดการประชุมลงให้มันประชุมน้อยเท่าที่จำเป็นนอกนั้นใช้วิธีการสื่อสารผ่านช่องทางอื่น หรือถ้าเราคิดว่าการประชุมยังจำเป็นอยู่ทำการประชุมยังไงให้มัน effective มากยิ่งขึ้น อันนี้ก็แก้ปัญหานี้ได้เหมือนกัน มันจะทำให้ทุกคนสามารถโฟกัสเนื้องานแล้วงานก็ได้เดินต่อไปได้